สวัสดีครับเพื่อนครับพบกับwangkham familyครับเช้านี้มาดูนะครับ พัฒนาการของการทำโรงรถของผมเนาะพี่น้องหลังจากหยุดมาสองสามมื้อครับฝนตก
ที่ลงก็ได้
ครับผมใกล้สิแล้วครับมื้อนี้ มันมีแต่ฝนครับบดเหตุมาสองสามมื้อแล้วแต่ว่าโครงสร้างเรียบร้อยแล้วครับผม โครงสร้างดูครับดูเสาผมนี่ ผมใช้เหล็กนะครับเสายางหรูเลยพี่น้องเลย นะครับยันมันลมทำรถอะนะก็เลยเอายางขักเลย <laughs> แต่ว่าสิบสองต้นครับแถวละสี่
ร่วมกันหน่อยเพราะมันร่วมกันหน่อย
<laughs> นะครับมื้อนี้เพิ่นสิทาสีครับทาสีแล้วก็สิมุงหลังคานะครับเนาะ อ่าคันบ่คันบ่ฮ้อนแดดก็ อันนั้นก้อนข่อยว่า ถ้าแต่ขอบต้นเทิงแล้วก็ยิ่งหลังคา
เออที่มาครึ่ง
เออ
ไปทั้งไป
นะครับข้างใต้ข้างใต้ด้านหลัง ทาแต่ข้างบนเลยก็มุงหลังคามันก็สิบ่ฮ้อนนะครับ สุดเด็ดครับ มื้อนี้ครับ ช่างก็มาครบแล้วครับเพื่อน ช่างมาครบทั้งสามคนครับวันนี้ หลังจากฝนตกครับตกบ่ยาวบ่เศร้าไม่ซองสามมือเฮ็ดบ่ได้ครับ ก็แม่นสันแล้วแต่โดนแล้ว <laughs> ได้จอดแล้วครับผม หัวหน้าช่างว่ามื้อนี้บ้าได้มุ่งแน่ๆล่ะมื้อนี้แล้วว่ะ แดดแจ่มขนาด สีของผมใช้นะครับตาเป็ดซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับ ที โอ เอ นะครับ ตาเป็ดอย่างดีเลยนะครับผม เขาบอกว่าใช้กับเหล็กที่เป็นเหล็กที่ ลื่นนะครับเหล็กกัลวาไนซ์ก็ได้นะครับเหล็กทั่วไปก็ได้ ผมก็เลยซื้อซื้อมานะครับซื้อมา ทดลองดูนะครับเป็นสีดำนะครับนี่ครับลักษณะของสีครับ จะทาลงรถเป็นสีดำ นี่ครับ นี่ครับลองรถของผมที่แรกว่าจะเอาพอดีเลยนะครับกับขอบเสาแต่ดูแล้วมัน เหล็กมันเหลือออกไปเศษนิดหนึ่งก็เลยจะทำเป็นกันสาดไปเลยประมาณ สี่สิบห้าสิบเซนนะครับออกด้านข้าง ช่างก็เริ่มบรรเลงแล้วครับผม ติดบอติดติดอย่างดี อ่า
ที่เขาหาแรก
อ่าพอไปจะเป็นอะไรสิ
แต่ว่ามันหัน หลอกหลอก
ลองดูนะครับเขาบอกว่ามันทาสีเหล็กกัลวาไนซ์ได้ก็เลยลองทา โดยช่างหยัดแห่งบ้านแฮดนะครับ เมืองหลวงภาคอีสานขอนแก่นครับผม มาจากขอนแก่นโดยตรงครับ แต่ว่ามาอยู่หลายปีแล้วพี่น้องเลย แค่สามสิบปีแล้วล่ะ
ยอมเมื่อเลย
บ่ยอมเมื่อเลยปาวารณาเป็นคนนครพนมไปแล้ว <laughs> ช่างหยัดของเรา
เลยมาละ
จวดเลยบัดนี้
การการสร้างยาภาษี
ช่างหยัดนี่บ่ต้องห่วงเรามือศิลป์นะครับผม สังเกตการวาดรูปเขียนรูปเนี่ยถ้าผ่านมือช่างหยัดเนี่ย มาตรฐานครับพี่น้องเรื่องสี วาดภาพแล้วยังวาดงามเนาะ เราจบสั่งศิลป์มาเนาะ
นี่ละพอ
ครับ งานบ่ได้ครับอ่า วันไหนครับช่างครับถึงไหนครับที่เราจะตัดออกไปครับผม
นี่นี่
อ๋อประมาณเกือบเมตรหนึ่งเนาะ
ประมาณนี้แหละ
อ่าเจ็ดสิบเซนใช่ไหม
พอได้การศาสตร์
พอได้กันศาสตร์อีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะตัดเหล็กออก ใช้แผ่น
ออกแบบไปเรื่อย
เมทัลชีทเจ็ด
เพิ่มเติมไป
เพิ่มเติมไปเรื่อยครับ
มันไม่สวยก็ปรับแต่งไป
ของเราเนี่ย มันก็คล้ายกับโครงการต่างๆนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม
เจ้าหัดให้เติมมาเรื่อย
<laughs> มือหนึ่งเสียวหนึ่งมือหนึ่งเอาหนึ่งเออ ต้องรับฟังความเห็นเพราะว่าเราเป็นโลกประชาธิปไตย
เออเขาเห็นของน้ำเมียโมเมนต์ว่าจะเป็นตามแบบนี้
เออหมูน้ำ แน่ครับ
ของก็เพิ่มเติมก็เพิ่มไป
ขอเพิ่มเติมเอา มาให้มันเข้ากับบริบทและสถานที่ของเรา อ่ะโอเคครับตอนนี้การทาสีก็ ลุยทั้งสามคนเลยครับ งานก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับเราจะทาข้างบนก่อนเพื่อจะมุงก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มันร้อนแดดนะครับเพื่อน โอ้ทาสีดำเข้าไปแล้วดู มีสกุลลุนชาติมีราคาทันทีครับผม
ห้าไปแล้วนะ
เออไอ้งามขนาดบ้าน
ลงไปไล่เก็บหูไก่
ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าจะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างตึกโรงรถนะครับ เป็นวัตถุอย่างด้านอาหารตลาด ซุ่มต่างๆติดต่อช่างวันนาคอยนะครับ งานฝีมือเนี้ยบนะครับ พร้อมทีมงานแข็งแกร่ง
ห่างก็เฮ็ดเป็น
เออห่างก็เฮ็ดเป็นครับผมห่าง
เฮ็ดลงห่าง
ห่างสะดุ้งห่างสะดุ้ง
ห่างหัวไหลเลย
ตรึมตึม <laughs> ยังมีหมกอีกช่างยัดนะครับผม อ๋อนะครับ
ห้าง
ทำได้ทุกอย่างนะครับทีมงานมีมีทีมงานอยู่ในสังกัดประมาณ
ห้างเลย
เอ่อห่างมุนแม่นบ่
ไอ้ เจ๊อ้วนนี่เทียงหน้านี่คนอยู่ห้องห้างเลย
เอาห้างเออห่างเสียงหน้ากับห่างแล้วภาษาทางเหนือ
ตาเหนือห้าง
เออ พอเขาจะเอาไปเฮ็ดห่างอยู่ตามผู้ตามผาได้สาเหตุห่างที่ยัง
ห้างนา เอาเหรอว่าเพิ่นไปห้าง
<laughs> ดีใจบ่ว่าเพิ่นสิพาไปห่างติ
ห้าง
บ่ได้แม่นพาไปเที่ยงนา
เทียงหน้า
ภาคเหนือเอิ้นห่าง
ห้าง
โอ้นะครับสุดยอด แจ๋วเลยครับเพื่อนๆครับ มันจะต้องเป็นโรงรถที่อลังการงานสร้างนะครับผมเฮ็ดแล้วผมบ่กล้าเอารถมาจอดได้มันงามโพด แอมขึ้นเน็ตบังนอนอีก
เฮ็ดรีสอร์ทให้เขาเช่า
รีสอร์ทให้เขาเช่า
นอนในเอ็มกับจุกเอ็มยังพอจะ
เออคักอีกล่ะ
มองนั่งเลยนี่เอง
เออมานั่งเล่นอีกล่ะโอ้ยรับแขกดิ
เอ๊ะ
เออรับอยู่เรื่อยหลายขนาดของรับแขก
ที่เรียกของรับแขกเรา
เออระวังระวังระวัง
สร้าง
สร้างเหยียบเล็กที่เล็กครับเป็นการแสดงครับเมื่อกี้มันก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับผม เป็นการแสดง
มาจากกัน
แต่ว่าหัวใจก็ตกไปตาตุ่มครับเมื่อกี้นี่ ได้การขนาดเลย ครับฝนฟ้าเพิ่นเป็นใจครับมือใดผม อ่า
สีนี่เป็นสติ ขาด
แม่นบอกโอ้ก็อ่านบางอยู่มันออกแบบมาให้ติท่าโดยเฉพาะ
แต่ว่ามัน
มาแล้วผม
ใช่เก๋เบา
เอาละครับตอนนี้รอบแรกนะครับสี รอบแรกก่อน ก็ต้องทาประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวทับรอบที่สองก็จะสวยเลย
ค่าอะไรได้ รอบ
อืม
ต้องค่ามันกี่รอบ
ก็จะมุงหลังคานะครับ
รอบสองมันเงียบ
รอบสองก็จะสวยนะครับรอบแรกก็จะประมาณนี้ก่อน
ค่าหนาแล้วมันสี
เยอะไปรอบสองมันจะ เก็บยากครับเก็บงานยาก
ที่ไอ้ไอ้แบตเจ้าอันจัดท่านเจ้าปล่อยให้มันมันมันเบิดเลยนั่นเจ้าบ่ชาร์จไว้นั่นมันอยากนั่นเลย
เบิดเบิดต้องเสียบไปตลอด
เทียบให้มันต้องเบิ่งให้มันเต็มตลอด อันเบ็ดเจ้าปล่อยให้มันเบิดไปเลยนั่น มันอยาก ไปเร็ว ผมถนอมมันคือกันข้าวเดียว มันอยากนั่นลูก
ยอดเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆลงสีดำและเงาวับเลยครับเป็นสีเงานะไม่ใช่สีดำด้าน
โอ้ ติดนั่งร้านปลาแก่กูไปนั่ง
ไม่ใช่สีดำด้านนะครับเป็นสีเงา
ว่าไป จากสีส้มทาเป็นสีดำเลยปลาแก่เลย
<laughs>
บ้านนี้ ในเฮือนเล่ามันมีอยู่
นี่ครับ
สามหมอ
ใกล้แล้วครับผม
แล้วมันจะไปสายใดเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่า เฮือนเล่ามันมีเฮือนลูกช้างหมอมีเฮือนเล่าหมอมี ด้านข้าหมอมี อย่างเขาต่อคนละสิ
เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็จะมาอัปเดตความคืบหน้าในการทำโรงรถนะครับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูนะครับว่าช่างเขาจะมุงเสร็จไหมนะครับแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูอีกนะครับเนาะ ตอนนี้ทาสีก่อนครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังครับ